นี่มันรถหรือยานอวกาศกันแน่? คำถามนี้ดังขึ้นทันทีที่ม่านสีแดงหรูหราในโชว์รูมระดับไฮเอนด์ถูกเปิดออก เผยให้เห็นรูปลักษณ์ล้ำอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ Icon Reon 2025 รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือผลงานวิศวกรรมที่หลุดออกมาจากโลกอนาคต เส้นสายภายนอกเฉียบคมไฟหน้าเลดรูปทรงพิเศษที่เปล่งแสงนุ่มนวลและทรงพลัง โลโก้ลอยตัวแบบเรืองแสงถูกติดตั้งอยู่กึ่งกลาง พร้อมกับบอดี้ที่ฉาบด้วยสีแดงเมทัลลิกซึ่งสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมได้อย่างน่าหลงใหล เมื่อเดินไปรอบตัวรถจะสัมผัสได้ถึงรายละเอียดที่พิถีพิถันในทุกองศา ด้านหน้าออกแบบให้มีความดุดันเส้นแนวฝากระโปรงคมกริบไฟหน้าเรียวยาวดูล้ำยุคพร้อมไฟ daylight แบบโฮโลกราฟิกที่ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ส่วนกันชนหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากปีกของยานแม่ขนาดยักษ์ ด้านข้างเส้นสายโฉบเฉี่ยวไหลลื่นจากหน้าจรดท้าย ล้อแม็กขนาด 22 นิ้วลายล้ำอนาคตติดตั้งพร้อมยางสมรรถนะสูงมือจับประตูเรียบเสมอตัวถังและเปิดได้โดยอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ ด้านท้ายของ Icon Reon 2025 มีแถบไฟเลดเต็มความกว้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับเพิ่มความล้ำสมัยและความปลอดภัยไปพร้อมกัน สปอยเลอร์ท้ายแบบ Active Aero ขยับเองตามความเร็วเพื่อช่วยเพิ่มแรงกดรถให้เกาะถนนมากขึ้น ลำตัวรถถูกออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำเพียง 0.22 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และประหยัดพลังงาน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารราวกับก้าวเข้าไปในห้องนักบินของยานอวกาศ พวงมาลัยแบบ Y-shape ถูกออกแบบให้กระชับมือและควบคุมได้ทุกอย่างในสัมผัสเดียว คอนโซลกลางมีหน้าจอแบบลอยตัวแสดงผลแบบโฮโลกราฟิก 3 มิติพร้อมระบบสัมผัสแบบไร้สัมผัส เพียงโบกมือระบบก็สามารถตอบสนองได้ตามคำสั่ง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยหนังเทียมพรีเมียมที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล มีระบบทำความร้อนนวดและระบายอากาศในตัวแสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเปลี่ยนสีตามอารมณ์ผู้ขับและเพลงที่ฟังได้อัตโนมัติ ระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ติดตั้งในรถสามารถสื่อสารโต้ตอบกับผู้ใช้งานได้เหมือนมีผู้ช่วยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการบอกเส้นทางควบคุมอุณหภูมิเปิดเพลงหรือแม้แต่สนทนาในเรื่องทั่วไป ระบบรองรับหลายภาษาและเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับได้อย่างแม่นยำ ภายในยังมีระบบสั่งงานด้วยท่าทาง ระบบจดจำใบหน้า และระบบความปลอดภัยเชิงลึกที่วิเคราะห์ความเหนื่อยล้าของคนขับและเตือนให้ออกพักหากจำเป็น ขุมพลังของ Icon Reon 2025 คือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมกว่า 700 แรงม้าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 2.9 วินาทีแบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี Solid State รุ่นใหม่ที่มีความปลอดภัยสูงและให้ระยะทางการวิ่งสูงสุด 980 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ระบบชาร์จเร็ว 800V Supercharge สามารถเติมพลังไฟฟ้าได้ 80% ภายใน 15 นาที ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในตลาดปัจจุบัน ด้านระบบความปลอดภัย Icon Reon 2025 มาพร้อมระบบ LiDAR และกล้องรอบคันความละเอียดสูงทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ 16 จุดพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบ